ทีมตีบอสชะเอมมาใหม่อีกแล้วสำหรับทุกคนนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยทีมตีบอสกิลมันเปลี่ยนอีกแล้วใช่แล้วค่ะทุกคนตอนนี้มันเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวของอีเจนะคะน้ำตาลของเรานะคะหรือ Eternal Sugar นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท็อปปิ้งและบิสกิตกันท็อปปิ้งนะคะจะใช้เป็นลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ ใครดูไหนไม่ทันกดหยุดคลิปไว้ และไล่ๆดูก็ได้ หรือใครอยากจะดูในรูปแบบเต็มนะคะ ไปดูได้ที่8 bahtz ได้เลยนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะ สมบัตินะคะนกหวีดจะตกอยู่ที่ตัวของ น้องชูก้าและตัวของบูพายนะคะผ้าคลุมตีไวก็เช่นกันนะคะ เหมาะกับบอสที่ยังไม่เกินเลเวล50นะทุกคน 250 นะคะ โอเคค่ะเซก็จะตีได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือ 17,000 ล้านหน่อยๆนะคะ ก็เราจะมา buff ให้กับตัวของน้องบูพายกันนะคะ แล้วก็จะมี damage จากตัวของEternal Sugar ด้วยนะคะ ทางนี้เนี่ยอาจจะได้ damage ที่เยอะกว่านี้นะทุกคนอยู่ที่การปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งของแต่ละคนเลยค่ะ